ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปีการศึกษา 2563 และ 2564 วันนี้เวลา 11:17 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปีการศึกษา 2563 และ 2564 ณ อาคารกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยในปีนี้สภามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มีมติเป็นเอกฉันท์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการศึกษาแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชานิติศาสตร์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน3คน โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับปริญญาบัตรในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีรวมจำนวน 1,389 คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้วถือว่าเป็นผู้มีปัญญาควรจะได้ระลึกและตระหนักถึงความสำคัญของการเสริมสร้างคุณลักษณะพื้นฐานของบัณฑิต อันจะช่วยให้แต่ละคนสามารถสร้างสรรค์ความผาสุกมั่นคงให้แก่ประเทศชาติได้ กล่าวคือ นอกจากจะต้องเป็นผู้มีความรู้ดีแล้ว บัณฑิตยังต้องรู้จักตนเอง รู้ว่าตนเองมีความสามารถและความถนัดในด้านใด มากน้อยเพียงใด และจะนำไปใช้ให้บังเกิดประโยชน์แก่สังคมได้อย่างไร เมื่อออกไปทำงานจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจงานและข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง แล้วนำความรู้ไปปรับใช้ให้เหมาะกับงาน รวมทั้งใช้ในการแก้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ ทั้งในการทำงานและการดำเนินชีวิต พร้อมกันนั้นก็ต้องรักในงานที่ทำ มีความอดทนและสู้งาน เพิ่มพูนความเชี่ยวชาญในวิชาชีพของตนอยู่เสมอ เพราะการมีงานทำมีอาชีพ คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนเราสามารถดำรงชีวิตได้ในสังคมยุคปัจจุบัน นอกจากนี้แต่ละคนยังต้องประพฤติตนเป็นพลเมืองที่ดี พร้อมที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์เพื่อส่วนรวม ด้วยความมีน้ำใจเอื้ออาทรและจริงใจ ตลอดจนหมั่นเสริมสร้างทักษะในการสื่อสารกับผู้อื่น การบริหารเวลาและการปรับตัว เพื่อพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง หากบัณฑิตยึดมั่นในการเรียนรู้ตลอดชีวิต และตั้งใจเสริมสร้างคุณลักษณะที่กล่าวมานี้ ให้ยิ่งกว้างขวางหนักแน่นขึ้นเสมอไปแล้วแต่ละคนก็จะสามารถประกอบอาชีพการงานเลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัว และดำเนินชีวิตให้บรรลุถึงความสำเร็จ อันจะนำมาซึ่งความเจริญมั่นคงของประเทศชาติได้อย่างแน่นอน